สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนุ้ยในช่วงสัปดาห์ที่สามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สอง เด็กๆทำภารกิจที่ครูนุ้ยมอบหมายไป เด็กๆสนุกมากเลยใช่ไหมคะ เช่นเคยค่ะ สัปดาห์ที่สามครูนุ้ยก็มีภารกิจมาให้เด็กๆเช่นเคย ภารกิจของเราในสัปดาห์ที่สามเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นี่ไข่ค่ะ E G G A ไข่นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าไข่เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ให้คุณค่าทางสารอาหารเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจวันนี้ที่ครูนุ้ยจะมาท้าเด็กๆนั่นก็คือการตอกไข่ ตอกไข่ยังไงให้สวยๆ ไข่แดงยังเป็นกลมๆอยู่อ่าดูซิใครจะสามารถตอกไข่ได้แบบสวยสมบูรณ์เลยนะคะ วิธีการตอกไข่ของเด็กๆ เด็กๆอาจจะใช้ยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่เทคนิคของใครแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เช่นครูนุ้ยตอกไข่วันนี้ครูนุ้ยขอเคาะแค่นี้ นี่ ว้าว ไข่แดงสวยเลยค่ะ เด็กๆคะ พอเด็กตอกไข่เสร็จแล้ว เด็กๆเก็บเปลือกไข่ไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ส่วนใครที่ตอกไข่ได้เรียบร้อยแล้ว เด็กๆอาจจะตอกหนึ่งฟอง สองฟอง สามฟอง จนกว่าไข่ของเด็กๆจะสวยแบบนี้ พอเด็กๆตอกเสร็จแล้ว ครูนุ้ยขอท้าให้เด็กๆนำไข่ที่ตอกไปทำคุกกิ้งหนึ่งเมนูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานก็ได้ แล้ว นี่พอเวลาเด็กๆทำให้เด็กๆมาทำตรงนี้ด้วย เป็นการวาดภาพอุปกรณ์และส่วนผสมลงตรงนี้ กระดาษแผ่นนี้เขาเรียกว่าเป็น Coding Basic นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กๆอนุบาลเลยค่ะ วาดภาพส่วนผสมและอุปกรณ์ลงตรงนี้นะคะ ต่อไปอันที่สองให้วาดภาพขั้นตอนการทำกิจกรรมของเด็กๆค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับภารกิจที่หนึ่งอ่ะถ้าใครพร้อมแล้วไปทำแล้วก็อย่าลืมบันทึกลงในกระดาษแผ่นนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นภารกิจที่สองของเรื่องเกี่ยวกับไข่ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราตอกไข่ไปแล้วเหลือเปลือกไข่แบบนี้ ครูนุ้ยขอท้าให้เด็กๆ เป็นภารกิจที่สองนะ ขอท้าให้เด็กๆนำเปลือกไข่นี้ ไปใช้ทำอะไรก็ได้ ที่เด็กๆไปศึกษามาแล้วว่า เอ๊ะ เปลือกไข่สามารถทำอันนั้นได้นะ อันนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะหรือว่าของใช้ได้หมดเลยนะคะเด็กๆ แล้วให้เด็กๆบันทึกลงในกระดาษแผ่นนี้ค่ะ ที่เขียนว่าเปลือกไข่ทำอะไรได้บ้าง เด็กๆอาจจะวาดภาพพร้อมเขียนบรรยาย หรือนำภาพถ่ายของเด็กๆมาติดแล้วก็เขียนบรรยายนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับภารกิจเรื่องไข่ไข่สองภารกิจนี้อ่ะภารกิจแรกก็คือตอกไข่แล้วนำไปทำ cooking พร้อมกับบันทึกลงใน Coding Basic ภารกิจที่สอง เอาเปลือกไข่ที่ตอกเสร็จแล้ว มา ทำอะไรก็ได้ แล้วให้วาดภาพเขียนบรรยาย หรือติดรูปภาพแล้วเขียนบรรยายอ่ะคุณนุ้ยรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับภารกิจในสัปดาห์ที่สามขอให้เด็กๆสนุกกับภารกิจเรื่องไข่ไข่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คุณนุ้ยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ